สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ เชลซียื่น 60 ล้านปอนด์แถมแทมมี่อับราฮัมและแข้งเป้าหมายเรือร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานมาว่าทางเชลซีได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินกว่า 60 ล้านปอนด์นะฮะแถมตัวแทมมี่อับราฮัมให้กับยอดทีมแห่งยุโรปเพื่อจะแลกกับการได้ตัวกองหน้ารายหนึ่งมาร่วมทัพในช่วงวันนี้ โดยอนาคตของทางดาวเตะของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะอย่างทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์หนึ่งในหัวข้อที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดของวงการฟุตบอลในช่วงเวลานี้หลังจากมีฤดูกาล 2020 อันน่าประทับใจกับการยิงไปถึง 41 ประตูนะฮะจากการลงเล่นทั้งหมด 41 นัดทำให้ฮาแลนด์คนนี้ได้รับความสนใจจากทางบิ๊กทีมยุโรปหลายๆทีมรวมไปถึงเชลซีกันอีกด้วยโดยทัพสิงโตคำรามนั้นต้องการการเสริมกองหน้าคนใหม่เข้ามาในทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นอย่างมากมายและแม้ว่าจะตกเป็นข่าวกับทางแฮร์รี่เคนกองหน้าท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์และทีมชาติอังกฤษแต่ฮาแลนด์คนนี้ก็เป็นเป้าหมายสูงสุดของสโมสรเลยนะ อย่างไรก็ตามเชลซีไม่ใช่ทีมเดียวที่ฝันถึงการได้ฮาแลนด์คนนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ทางเรอัล มาดริดนะฮะสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาด้วยนะซึ่งล่าสุดนั้นมีรายงานมาว่าเชลซีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับดาวยิงรายนี้ไปแล้วนั่นก็เป็นรายงานจากสื่อผู้สื่อข่าวอย่างทางเอียนแม็กเกรีในรายการ Transfer Window Podcast ซึ่งแม้ว่าจะเป็นก้าวสำคัญในการพยายามเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ตอนนี้ต้องมีการตกลงค่าตัวกันระหว่างสองสโมสร และหากการรายงานข่าวเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวที่ตกลงกันไว้เป็นความจริงแฟนๆเชลซีก็น่าจะได้ยินดีแล้วนะฮะและก็รู้ว่าพวกเขานั้นเคลื่อนไหวสำหรับตัวฮาแลนด์แล้วโดยจากการรายงานของทางเอ็กเรมกูโนนักข่าวในอิตาลีนั้นได้เผยมาว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อฮาแลนด์เนี่ยกองหน้าของดอร์ทมุนด์ไปแล้วซึ่งรายงานระบุเลยว่าแชมป์ยุโรปได้เสนอเงินกว่า 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 70 ล้านยูโรรวมไปถึงทามี่อับราฮัมกองหน้าสิงห์บลูให้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงในตอนนี้ โดยฮาแลนด์คนนี้ส่งสัญญาณสำคัญถึงการย้ายทีมการให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสารไอคอนที่อ้างอิงโดยเดอะเทเลกราฟมาว่าผมได้ก้าวไป 2-3 ก้าวในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาและผมคิดว่ามันเป็นก้าวที่ดีสำหรับผมเป็นการส่วนตัวนั่นคือการก้าวออกจาก comfort zone และก็พัฒนาให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไร ดีลของเออริกบาลฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชลซีสนยืมตัวมิราเลมปานิชเสริมแกร่งแดนกลาง โดยงานนี้ทางสื่อฝรั่งเศสรายงานมาว่าเชลซีแสดงความสนใจจะยืมตัวมิราเลมปานิชนะฮะกองกลางของทางบาร์เซโลนามาร่วมทีมในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทางปานิชนั้นย้ายมาอยู่กับทางบาร์เซโลนาจากทางจูเวนตุสเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปี 2020 อย่างไรก็ตามเจ้าตัวนั้นกลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้เลยเนื่องจากในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาคนนี้ได้โอกาสลงสนามกับทีม 30 เกมทุกรายการทว่าไม่สามารถยิงหรือแอสซิสต์ได้แม้แต่ลูกเดียว ส่งผลให้มีข่าวว่าเจ้าบุญทุ่มต้องการจะลดดาวเตะวัย 10 ปีรายนี้ออกจากทีมในตลาดนักเตะหน้าร้อนนี้เพื่อลดภาระด้านค่าเหนื่อยรวมถึงหาทุนไปคว้าแข้งหน้าใหม่มาร่วมทีม กระทั่งล่าสุดนะผมทางเลอเทนสปอร์ตสื่อแดนน้ำหอมได้เผยมาว่าเชลซีนั้นแซงต้องการที่จะได้ตัวปานิชคนนี้ไปร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้แต่เป็นรูปแบบการยืมตัวทว่าบาร์เซโลนานั้นอยากจะขายขาดดาวเตะทีมชาติบอสเนียคนนี้มากกว่า นอกจากนั้นมีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นอีกสโมสรที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวปานิชคนนี้ไปเสริมความแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเชลซีของเราสนใจมิราเลมปานิชจากทางบาร์เซโลนาต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาคนนี้จะได้มีการย้ายมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเราไหมต้องรอลุ้นกัน แล้วมาข่าวต่อมากันที่กันครับ วิลล่าจริงจังหวังจะคว้าแทมมี่เติมหอกเข้ามาร่วมทีม โดยทางแอสตันวิลล่านะผมยังคงพยายามที่จะเดินหน้าคว้าตัวแทมมี่อับราฮัมกองหน้าของเชลซีมาเสริมแนวรุกให้กับทีมตามการรายงานจากทางยูโรสปอร์ต โดยหัวหอกวิสานปีรายนี้แทบจะกลายเป็นส่วนเกินในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นับตั้งแต่ที่ทางโทมัสทูเคิลเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีม ต่อจากทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดคนที่ให้โอกาสเขาแจ้งเกิดเมื่อฤดูกาล 2019 นะฮะจนก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่โดยอันที่จริงแล้วเวสต์แฮมนั้นก็สนใจอับราฮัมเช่นเดียวกันแต่ราคา 40 ล้านปอนด์ที่สิงห์บลูตั้งเอาไว้นั้นถือว่าเกินงามและก็เกินงบของพวกเขาที่หวังจะจ่ายเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยต่อกรณีดังกล่าวนั้นทำให้ทางวิลล่านั้นที่กำลังเร่งเสริมแนวรุกอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมจะนำสตาร์รายนี้ที่พวกเขาเคยยืมตัวมาในฤดูกาล 2018 กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง โดยงานที่ทำอับราฮัมนะผมถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในถิ่นวิลล่าพาร์คเมื่อทำไปได้ถึง 25 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จาก 37 เกมในแชมเปี้ยนชิพจนช่วยให้ทีมของดีนสมิธเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกฟุตบอลอังกฤษได้สำเร็จ สำหรับทางอับราฮัมนั้นได้โอกาสลงสนามเพียงแค่ 7 เกมเท่านั้นภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลนั่นเองจ้ะ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดาเรสซันโตภูมิใจที่เมาส์ยกให้ตนเป็นไอดอลในดวงใจมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว โดยงานนี้ทางอันเดส ดาเรนซันโตสนะผมตำนานดาวรุ่งชาวเจนไตยอมรับมาว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่เมสันเมาส์วันที่คิดจากทางเชลซียกย่องให้ตนนั้นเป็นหนึ่งในไอดอลในดวงใจมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว โดยกันต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2006 นะฮะ เมื่อทางดาวเรสซันโดเคยย้ายมาค้าแข่งกับทางพอร์นมัธเป็นเวลากว่า 6 เดือน ซึ่งนั่นคือสโมสรประจำถิ่นเกิดของทางเมาส์จึงทำให้ได้ติดตามชมฟอร์มการเล่นอย่างใกล้ชิดติดขอบสนามนั่นเอง และเมื่อไม่กี่วันก่อนดาวเตะสิงโตน้ำครามเชลซีก็ได้เปิดเผยแล้วว่าดาเลซันโตสคือไอดอลที่รักมาตั้งแต่เด็กแล้ว และเคยได้เสื้อแข่งมาเก็บไว้เป็นสมบัติถึงขั้นใส่กรอบติดเอาไว้บนฝาบ้านจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว เอาจริงนะเรื่องนี้ทำให้ผมนั้นรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยดาเลซันโดกล่าวหลังทราบว่าเมาส์ยกให้ตนนั้นเป็นไอดอลแถมยังเอาชุดแข่งขันใส่กรอบติดฝาบ้านอีกต่างหาก โดยตอนนี้ผมอยากจะเซ็นชุดแข่งขันของนาซิอองนันไปแล้ว และส่งไปให้กับทางเขาเพิ่มอีกสักตัวได้ไหม แน่นอนว่าเขาต้องเซ็นชุดแข่งเชลซีกลับมาแลกด้วยอย่างแน่นอน เพราะการได้ยินหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันพูดแบบนี้ถือเป็นเกียรติอย่างสูงจริงๆ ผมจึงอยากจะเก็บชุดแข่งขันของเขาเอาไว้เป็นที่ระลึก ที่จริงแล้วเนี่ยผมเพิ่งจะกลับมาติดตามฟุตบอลอังกฤษแบบจริงจังได้ไม่นานนะ และก็พบว่าเมาส์นั้นเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากมาย เขายังอายุน้อยอยู่เลยนะ แต่กลับทำผลงานโดดเด่นขนาดนี้ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อเป็นอย่างมาก ปัจจุบันนั้นเขาเนี่ยเล่นกับทางเชลซี ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมดีที่สุดในโลกนี้ การที่เขามีความสำคัญต่อทีมขนาดนั้น ก็เพราะว่าเหมาะสมแล้วยังไงล่ะครับสำคัญคือยังเติบโตเก่งกว่านี้ได้อีกเยอะ ผมตื่นเต้นกับอนาคตของเมาส์จริงๆเลย แล้ววันข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ติโก้ซิวาเผยทำไมตนถึงมีฉายาสุดเท่มาว่า The Monster โดยติโก้ซิวานะผมประการหลังจอมเก๋านะฮะของทางเชลซี ออกมาเปิดเผยแล้วว่าทำไมตนนั้นถึงมีฉายาสุดเท่มาว่า The Monster และใครเป็นคนแรกที่ตั้งให้ตนตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นั้น โดยเหตุผลแรกที่ทำให้ผมได้รับฉายา The Monster นั้น ก็เพราะว่าฟอร์มการเล่นที่ดีดีวันดีคืนในช่วงพีคๆของเส้นทางการค้าแข้งนั่นนะครับ เมื่อคุณเล่นได้ดี สิ่งที่ตามมาก็คือความมั่นใจ พอทุกอย่างผสมผสานปนเปกันลงตัวแล้ว จนแทบไม่มีคู่ต่อสู้ไหนผ่านไปได้ มันจะเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับเพื่อนร่วมทีม กับคนอื่นๆเขา รวมไปถึงผู้รักษาประตูกันอีกด้วย ฉะนั้นความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนก็คือชนตั้งฉายานี้ให้ผมไม่ใช่แฟนบอลอย่างที่พวกเขาเข้าใจ แต่เป็นผู้รักษาประตูอย่างทางเฟอร์นันโด เฮนริเก้ สมัยที่เรานั้นเล่นร่วมกันในทีมฟูมิเนเซ่ต่างหากนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นเกมไหน แต่มีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมช่วยสกัดบอลไปให้พ้นจากการเสียประตูด้วยการเข้าด้วยท่ายากนะฮะ ซึ่งเขานั้นรีบพุ่งเข้ามาหา แล้วเรียกผมด้วยฉายานั้นเป็นครั้งแรกมาว่าเจ๋งมากเลย แกคือมอนสเตอร์ชัดๆหลังจากนั้นแฟนๆเรียกตามๆกันมานะฮะ บางทีพวกเขาได้ยินเสียงจากไมค์ข้างสนามที่ตั้งอยู่หลังประตูก็ได้ แต่ก็ยอมรับนะว่ามันเป็นฉายาที่เท่เอาเรื่องเลยล่ะนะผมเป็นว่างานนี้มีมอนสเตอร์เป็นกองหลังของทางเชลซี งานนี้สบายอุราอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซี ประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ